สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาตกปลาที่แซพาจีครับ มีคาเฟ่เปิดใหม่ชื่อ Good Enough Coffee
เสาร์อาทิตย์
บรรยากาศดีมากครับ มีวิวทะเลให้ดู จิบกาแฟไปด้วย คนเกาหลีจะชอบมากันมากครับ เสาร์อาทิตย์วันแดงที่จอดรถนี่ไม่พอครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาตกปลาที่แซพาจีก็แวะมาได้นะครับ
เออ อันนี้เป็นแซ่บแท้นี่ 5,000
สำหรับเมนูขนมหวานขนมปังก็มีเมนูหลากหลายนะครับเพื่อนๆ ต้องรีบมานะครับสำหรับวันเสาร์อาทิตย์และวันแดง เพราะว่าของจะหมดเร็วมาก เมนูมีเยอะครับ เลือกชิมเลือกชมเลือกกินได้ตามใจ แต่ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าวิวหลักล้าน อาหารไม่ต้องพูดถึงราคาแพงมากครับ ราคามีแต่ 6,500 7,000 7,500
แก้วละ 5,000 7,000 6,500 แพงคักอยู่นี่ แพงนำวิวครับพี่น้อง ได้คิวมาแล้วนะครับ
เมื่อสั่งของเสร็จแล้วเราก็จะได้สลิปหนึ่งใบ และก็เครื่องเรียกลูกค้าหนึ่งเครื่องนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรอคิว เพราะว่าลูกค้าเยอะมาก เราได้เครื่องเรียกลูกค้ามาหนึ่งเครื่อง เราก็จะไปไหนก็ได้ เวลาเมนูเราเสร็จ เครื่องเรียกลูกค้าก็จะโชว์ไฟแล้วก็สั่น ถึงเวลานั้นเราก็ไปรับออเดอร์ที่เราสั่งได้เลยนะครับ
ขึ้นไปสูงสิได้ลงมาเอาเด้ ไปจองที่นั่งไว้ปะ นั่งข้างบนวิวมันยังสวย อันนี้สั่งเสร็จแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวหมดไป 26,000 วอน นี่คือวิวข้างบนครับ
ไหนตรงไหนที่เขายืนถ่ายรูปตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อ นี่คือวิวข้างบน
ระหว่างรอเมนูที่เราสั่ง เราก็สามารถเดินรอบคาเฟ่ถ่ายรูปชมวิวได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ วิวสวยมาก
อันนี้เป็นชั้นบนสุดนะครับ บ่มีหม่องจอดรถครับ วันหยุดนี่ คนก็เยอะ อันนี้คือชั้นบนสุด แดด ชั้นบนสุดนี้ต้องมานั่งตอนเย็น น้องหม่องตกปลาก็อยู่หลังภูเขาตรงนี้นะครับ ที่ตกปลา ได้เมนูแล้วนะครับ สั่นแล้ว เครื่องสั่นแล้ว ไปเอากัน ของอีดอีด ไฟขึ้นแมบๆแล้วนี่ ของที่สั่งได้แล้วครับ ว่าซั่นเด้ เดี๋ยวไปเอาของกันครับ นี่คือเมนูที่เราสั่งไปนะครับ กรีนลาเต้ แล้วก็พกสุงา ลูกท้อหรือเปล่า น้ำลูกท้อ น้ำลูกท้อใส่โยเกิร์ต
ไม่ได้เลย บรรยากาศรอบๆนะคะ
ไข่ชีสอย่างเค็ม
เออ เธอ เข้ม โชคดีที่ฉันไม่กิน
ไข่ชีสอย่างเค็ม อันนี้ชีส
อันนี้ไข่อยู่นะ อันนี้ไข่อยู่ สำหรับอันแบบว่าเกอรี่เบอรี่มากๆเลยนะเนี่ยเราไม่อยาก
ขายบรรยากาศครับ บรรยากาศได้อยู่ แต่ว่าของแพง แก้วมีแต่แก้วละ 6,500 7,000
อันนี้เข้ากับอันนี้อยู่
คาเฟ่อยู่ตรงนี้ ตรงตกปลาอยู่ตรงโน้นนะครับ นี่ใกล้ๆนี่หลังภูเขาไปนี่ ถนนก็จะไปตรงนี้ ไปตรงนี้ตรงนี้ก็เลี้ยวขวามา ตรงนี้ก็จะเป็นหม่องตกปลาแล้วนี่ข้างหินก้อนนี่ เวลามากับแม่บ้านก็เอาแม่บ้านมาทิ้งไว้คาเฟ่ตรงนี้นะครับ แล้วพ่อบ้านก็ไปตกปลา โอเค
กินไปชมวิวไปถ่ายรูปเล่นกันไป พอหนำใจแล้วเราก็ค่อยไปตกปลากัน
ฟังไกลๆพูนฝั่งไกลๆตรงโน้นเห็นลางๆ
ฝั่งไกลๆพูดบาง
เห็นไหมฝั่งไกลๆตรงโน้นเห็นลางๆฝั่งคุณเป็นท่าแท่โพนะครับ เป็นท่าแท่โพฝั่งปูซ่านเห็นลางๆตรงโน้น
ตรงนี้เป็นดาดฟ้าชั้นบนสุดนะครับเพื่อนๆวิวสวยมาก แต่ว่ามันจะแดดนิดนึง ต้องมาตอนเย็นๆให้แดดอ่อนๆซะก่อนแล้วค่อยขึ้นมา เพราะว่าแดดร้อนมาก
ออกจากคาเฟ่มาเฮาก็มาตกปลาต่อ <laughs> มาหม่องเดียวคุ้ม หลอกแม่บ้านว่าสิพามาเที่ยว เขาจั่งยอมมา เฮาหลอกเขาว่ามาคาเฟ่ มาร้านกาแฟ บรรยากาศดีๆ แล้วเฮาวางแผนไว้แล้วว่าเฮาจะเลยมาตกปลา แม่บ้านก็เลยตกหลุมพรางเฮา แก้ว <laughs> หลังจากเราออกมาจากคาเฟ่แล้ว เราก็มาตกปลาต่อนะครับ ปลาทะเลต่อ ชุบ ล่มนะล่ะ ล่มแท้เนาะ มันบ่ได้เข้า เข้าเป็นนา ใช่ กี่ตัวครับ มันคือกับคุณ จุบ เดี๋ยวเราก็จะรออีกจักหน่อยนะครับเนาะ แล้วแล้ว เมือแล้ว ตกหว่าง 30 นาทีแหละ ปลาบ่มี ปลามีอยู่แต่มันบ่กินเบ็ด หลอกเมียให้มาทะเลสำเร็จแล้วครับ ภารกิจสำเร็จลุล่วงแล้ว กลับบ้านได้ครับ <laughs> บ๊ายบาย อันยอง
ปักหมุดไว้ให้แล้วครับ เกาะคาด็อกโด ปูซาน คังซอกู แดฮังดง 89-1 แต่เพราะว่าเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ ในแผนที่ของเนเวอร์ยังไม่มี
รูปของคาเฟ่ ตรงที่ปักหมุดยังเป็นสวนอยู่ไม่ต้องตกใจนะครับ แต่คาเฟ่นะเปิดแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่ชอบไปนั่งชิลกินครับกาแฟชมบรรยากาศดีๆ วิวทะเลสวยๆ ลองไป ดูครับบรรยากาศดีมาก และก็สำหรับพ่อบ้านมีที่ ตกปลาให้ด้วยข้างๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ